Yeah, you're stuck because I made you stuck.
บรอนซัน
Bronson, look over. He's talking about his foot stuck.
โอเค
Not like gonna give a break on income tax, but the income tax pay. Good. Yeah. That's a whole different thing in itself. One of the largest refugees in the world, and you can't not Ooh, that's crazy. Well, then I would say then people probably won't, have social services being paid. I mean, I don't know. Look at it how you want, right? There is nobody. This up here, this is like if you got up at 4 or 5 in the morning. I would see there's only been like 10. This is the main. It's like 3. That's just crazy. All the shops are closed. Yeah. Stop.
Here, I can show you.
พาปั่นจักรยานเที่ยวเมืองวีเซนซ่าเนาะค่ะ ตอนที่ยังไม่มีโควิดเนาะ คนเยอะมากเลยค่ะ ทุกวัน เยอะทุกวันยิ่งวันอาทิตย์เนี่ย คนเยอะมากเลย เกิดมายังไม่เคยเจอค่ะ ประวัติศาสตร์เลยจ้ะ ไม่ว่าไปทางไหนแบบเหมือนคนเงียบหมดร้านค้าปิดหมดเหมือนเมืองล้างเลยนะจ๊ะ แบบไม่มีคนเลยรถก็ไม่มีเลยเนาะจ้ะ บีมก็ไม่ได้ออกบ้านเป็นเดือนละเพิ่งพาลูกออกมาปั่นจักรยานไม่เดินจ้ะ เพราะว่า กลัว เวลาเดินใกล้คน อันนี้ ปั่นจักรยานมาจ้ะ แบบไม่มีคนเลย มีอยู่คนสองคนเดินผ่าน แต่ปกติอยู่เมืองเนี่ยวีเซนซ่าเนี่ยมันจะมีคน เยอะมากเลย แบบ ทุกวันคนเยอะทุกวันอะ แต่วันนี้คือไม่มีคนเลยอะ
Oh, no. No, they're not. They're going, at least here. I don't know about Italy in general, but at least here,
บรอนซัน
it's staying the same, if not going up a little bit.
อันนี้ก็คือในตัวเมืองเลยเนาะจ้ะที่ว่า คนก็จะมา เดินดูเมืองเก่าเดินมา หาซื้อของ แต่วันนี้คือ เงียบหมดเลยค่ะ ปิดหมดเลยค่ะ
Unless you're
It's very quiet here on Vicenza. Vicenza in Italy. It's very quiet. I'm been here like 2 years, and I've been here every time. A lot of people. Never see like that before. But yeah, today no people, shop closed. Everywhere closed. Every shop closed.
And the camera,
ก็จะมีตำรวจคอย ขับรถ ตระเวนตรวจตลอดเวลา ก็จะมีตรงนี้จะมีช่วงนี้จะมีคนอยู่ จะมีคนเดินอยู่ ก็น่าจะเป็นคนที่เขาพักอยู่ที่นี่เนาะค่ะเพราะว่า มันก็มีอพาร์ตเมนต์มีคอนโดอยู่ ในเมืองอยู่เนี่ย ก็เป็นคนที่พักอยู่นี่เนาะค่ะ เขาก็ อาจจะเดินกลับที่พัก ทีนี้ชั้นล่างเขาก็จะเป็น ร้านขายของแล้วก็ ขายเสื้อผ้าขายรองเท้าอะไรเงี้ยของแบรนด์เนม อย่างข้างบน เขาจะเป็น อพาร์ตเมนต์เป็นคอนโดค่ะ แต่บี้มาทุกรอบในเมืองนี่แบบคนเยอะมากเลยยิ่งตอนช่วง คริสต์มาสช่วงปีใหม่โอ้โห คน เยอะมาก ตั้งแต่มาอยู่นี่2 ปี ยังไม่เคย เห็นในเมืองแบบ มีไม่มีคนแบบนี้เลยอะ
Are going to Thailand for certain days, right? On certain days, they'll let you ours is not always.
คือแบบถนนว่างมากเลยค่ะ ปกติรถจะวิ่งตลอดรถเยอะมากในเมืองวิเซนซ่า แต่วันนี้ไม่มีรถเลย คือ ถนนโล่งเลยค่ะ
No. You can go that way, but it goes across the hospital, and I don't even go that way.